นี้คุณนลิศลาทองพรมด้วยทำทำบุญด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์ปลาดุกเผือกสิบเจ็ดตัวนะครับข้าพเจ้าขอเป็นสะพานบุญปล่อยสัตว์ปลาดุกเผือกสิบเจ็ดตัวให้กับคุณนลิศลาทองพรมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสัพเพสัตตาเวลาโหตุสัพเพสัตตาพยาปัชชาโหตุสัพเพสัตตานิคาโหตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพสัตตาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยองค์พระแก้วมรกตหลวงปู่ทวดสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพระแม่คงคาพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกได้โปรดเมตตาอำนวยพรให้กับคุณนลิศลาทองพรมและครอบครัวให้มีความสุขความเจริญพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายใดๆอย่าได้เกิดสิ่งใดที่ดีที่เป็นสุขขอให้ไหลเข้ามาสู่ตัวคุณนลิศลาทองพรมและครอบครัวสิ่งใดที่ไม่ดีที่เป็นทุกข์ขอให้ไหลไปกับสายน้ำและมลายหายไปสาธุขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับปลาดุกเผือกสิบเจ็ดตัวครับสัพเพสัตตาสาธุสาธุสาธุ